วันนี้ครับ Warrior Thailand พบกับ PNRU Python เปิดมาด้วยลูกสามคะแนนก่อนเลยครับโสรสสุนทรสิริ ลุยเข้ามาอีกทีโอ้โหวางชินครับนานๆจะเห็นแหวกเข้ามาเล่นสักทีครับ สวนไปลูกนี้ไม่ลงนะครับ จาวานเปิดมาเร็วด้านหน้าเดร ปั๊มหนึ่งจังหวะแล้วขึ้นตรงนี้ไม่มีใครฟาวครับ <laughs> ไม่คุ้มเลยครับสามารถสอดแทรกยิงไกลได้นะครับอย่างธนพลอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ สามคะแนนครับ Warrior Thailand ขึ้นนำบ้างแล้วช็อปทางโสรสนะครับวิ่งหลุดมาแล้วโอ้ตัดบอลได้สวยครับชอปเปอร์ ถอยออกมาเส้นสามคะแนนแล้วยิงเองซะเลยลูกนี้เรียบร้อยครับตัวประกบตามมาไม่ทันครับทรงธรรมทองระอา เล่นเพลงตรงกลางปาดออกไปทางซ้ายธนพลยิงไกลสามคะแนนอีกทีแย่ง rebound กันเดรเก็บได้ครับยาวกว่าเยอะครับเดร โอ้ติดแป้นเลยครับ ยาวกว่าเยอะนะครับ เกมรับเริ่มทำงานแล้วแต่ว่าบัณฑิตไม่มีฟอร์ครับ ระดับอาชีพ ตัวกลางให้มาโมฮัมเหม็ดขึ้น ฟาวลงครับโอ้โห จังหวะที่เร็วกว่าเดรที่ เดร โดนปั่นป่วนอยู่ด้านในสะบัดมาตรงกลางเอ้าหลุดเลยครับแม่ตัวประกบไปหาเดสองคนนะครับ สองคนนะครับทำให้อิทธิชัยขึ้นได้สบายเลยครับ สิบเก้า สิบแปดครับพลิกกลับมานำบ้างแล้วก็โสรสลุยเข้ามาวางเองครับ โอ้สวยครับลูกนี้เก็บซ้ำลงไปได้โมฮัมเหม็ด ให้มาที่พงศกร ไถมาเรื่อยครับโอ้โหหมุนมาหลุดเลยครับ น่าจะไปแข่งบ้านนักเรียนอยู่หรือเปล่า น้องคิวนี่แมตช์การแข่งขันค่อนข้างเยอะนะครับสามคะแนนลงไปครับพงศกรเจียมสวัสดิ์ หนึ่งนาทีสิบสี่วินาทีครับในควอเตอร์แรกพงศกรสะบัดขึ้นกลับมาโมฮัมเหม็ดหมุนมาทางซ้ายขึ้นลูกนี้ได้ครับ พงศกร ให้มาที่อิคคิวตรงกลางยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ ธนวัฒน์พิสารเก็บด้านหลังไม่ได้แล้วโตกลับขึ้นมา โยนกลับมาให้เม็ดโอ้จับจังหวะแรกไม่ติดแต่จังหวะสองยังแก้ได้ครับ พงศกรลากเข้ามาตรงกลางหลอกจ่ายสะบัดมาโอ้โหเนียนกริบ จังหวะแรกไม่ลงครับจังหวะที่สองเก็บซ้ำลงไปได้ครับธนวัฒน์ พงศกรต่อมาชนะชนโอ้โหไหลเข้ามาวางสวยมากจังหวะการจ่ายบอลของเก็บบอลลงมาได้ชนะชนให้มาที่สุภกิจ สุภกิจเหลือบมองตรงกลางให้มาชนะชนหลอกดูครับโอ้โหเจอโค้ชสิงห์วิ่งต่อมาด้านนอกใหม่สะบัดมาตรงกลางชนะชนให้มาธนวัฒน์เคาะหนึ่งทีแล้วยิงสามคะแนนลงไป เซนเตอร์ปอธนวัฒน์ ให้มาที่โสรถลากขึ้นมาเร็วทางขวาตรงกลางมี ลุยกันขึ้นมาเดร ให้ซ้ายสวยครับทรงธรรมทองระอา ยี่สิบแปด สี่สิบหกนะครับเหลือเวลาสี่นาทียี่สิบสี่วินาทีครับในครึ่งเวลาแรก ดูว่าจะไล่ได้แค่ไหนหรือว่าจะโดนทิ้งไปเอ้าหลุดเฉยครับ อยู่ดีๆตัวประกบก็หายไปมีช่องส่งรถก็ทะลุไปใต้ห่วงเลยครับ เนี่ยรองเท้าลายยังไม่ขึ้นครับ ให้มาธนวัฒน์ลุยเข้ามาด้านในหนึ่ง สองยืดวางสวยครับ เป็นผู้เล่นที่ตัวใหญ่เล่นวงในแต่ว่านะครับเหลือหนึ่งนาทียี่สิบห้าวินาทีครับโสรสลุยเข้ามา ด้านนอกช็อปเปอร์รออยู่แล้วเรียบร้อยที่จุดนัดพบครับสามคะแนน จิตอาธนวัฒน์ดับบอลไม่ติดโตกลับมา จาวานสมิธ สองคะแนนแรกเป็นของ Warrior Thailand ครับ เดรลุยเข้ามาด้านในหยอดมาให้กับทรงธรรมขึ้นได้ครับสองคะแนน ขึ้นขวาสวยครับ จาวานสมิธ เคาะหาจังหวะแล้วยิงเองตรงนี้ลงไปครับ เข้าทาง พี เอ็น อาร์ ยู ครับช็อปเปอร์ให้มาตรงกลางธนวัฒน์ขึ้นลูกนี้ไม่ลงซ้ำอีกทีหนึ่งลงไปครับ ยิงไกลเองลูกนี้ไม่ได้ชนะชน ให้มาต่อสองจังหวะสวยครับชนะชนช็อปเปอร์ต่อมาที่ อี คิว ปิด โยกลุยเข้ามาด้านในแล้วขึ้นลูกนี้ลงไปครับ กันทั้งสองฝ่ายในการฟาวจะเป็นทีมเดิมได้ครอบครองบอลนะครับ ชมเกมกันต่อครับ จังหวะไม่มีอะไรนะครับเป็นจังหวะตามอารมณ์ฟาวจังหวะดู ไอ เอส นะครับผู้ตัดสินจะดูและพิจารณา ผู้บรรยายจะอธิบายตามที่มันเกิดขึ้น โอ้โห ดังลงไปเลยครับเดรคอนเดเดนมอน หลอกสวยงามมากครับ สเต็ปขาของพงศกรเจียมสวัสดิ์หลงกันหมด <laughs> โอ้โห ดังลงไปเลยครับเดรคอนเดเดนมอน หลอกสวยงามมากครับ สเต็ปขาของพงศกรเจียมสวัสดิ์หลงกันหมด <laughs> พงศกร ให้มาที่กรันพลกรันพลลุยเข้ามาด้านในสวยครับลูกนี้ ใส่บอลลอดขามาให้กับจาวานสมิธลุยเข้ามาตรงกลาง โอ้ ฟาวชัดเจนครับ สุภกิจ ลุยเข้ามาด้านในขึ้นจนได้เลยครับ อืม สุภกิจทิติคุณรัก กลับมาชมกันต่อนะครับ quarter สุดท้าย มาเปิดมาด้วยลูกสามคะแนนของทางโมฮัมเหม็ดดาบี้ครับ ไหลตรงนี้ไม่ลงโสรส เปิดมาให้กับบัณฑิตขึ้นวางซ้ายแรงไปกรันพลซ้ำได้ครับ ขยัน หยอดมาด้านในติดนะครับ ให้ไปด้านบนวางเร็วเลยบัณฑิตจันทอง โดนสวนกลับสองเพลง โอ้ยโมฮัมเหม็ด จะดังบ้างแต่ไม่ลงครับแล้วก็หยอดลงไปได้ฟาวลงด้วย ทรงธรรมทองละอานี่ มาสิบต่อศูนย์แล้ว quarter นี้โดน steal มาอีกครับจาวันสมิธการันพลวาง ธนพล ยิงไกลตรงนี้โอ้โหลงอีกแล้วครับธนพล อะไรครับ จาวานสมิธแม่เกือบติดห่วงไปครับ <laughs> จังหวะสปริง ได้ปัดบอลมาเข้าทางชอปเปอร์โสรถควบมาทางขวาสะบัดมาโมฮัมเหม็ดดาบี้ ยืดวางลงไปครับ พี เอ็น อาร์ ยู ใจอีกทีสามคะแนนสั้นไป เก็บได้จังหวะสองให้มาจาวานสมิธยิงบ้างเรียบร้อยครับสามคะแนนลากออกมา ลุยเข้ามาด้านในเบียดนิดนึงแล้วสะบัดให้กับโมฮัมเหม็ดขึ้นสวยครับ โมฮัมเหม็ดดาบี้บี้ยี่สิบห้าคะแนนไปแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับเกมในวันนี้ครับ จาวานสมิธโอ้โห วันนี้นี่ตอนนี้ของจาวานสมิธ quarter แรกอาจจะไม่ค่อยดีครับมาดี quarter สอง สาม สี่เนี่ยแหละครับอ้าวเช็ดแป้นลงไปอีกครับโอ้โห สามคะแนน โมฮัมเหม็ดโยกลุยเข้ามาด้านในวางซ้ายสวยครับโมฮัมเหม็ดดาบี้ โมฮัมเหม็ดให้มาด้านในโสรสหลุดครับ เกมรับ ขาตายกันหมดแล้วครับสุดท้าย ชอปเปอร์ สามคะแนนลงไปครับ จะปาดให้กับธนวัฒน์แต่พลาดครับโดนสวนกลับมาแล้วดังเลยครับมา ดูว่าประกวดสแลมดังครับ มิวซะหน่อยครับ ชอปเปอร์บอกไม่สนใจหรอกดังเอาสามคะแนนดีกว่าครับ ดังก็ได้สองคะแนนเหมือนกันครับ <laughs> สะบัดออกมาธนวัฒน์ ยิงสามคะแนนลงไปครับ